บ้านพักเสียงอิสาน บ้านเลขที่ห้า ห้า ห้า บ้านหนองใสตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สาม และ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สอง ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอิสานได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
กราบขอบพระคุณมวลมิตรหมอแคนและแฟนหมอลำโดยเฉพาะท่านที่ติดตาม
ครองใจแฟนเนืองแน่นด้วยมหาชนทุกคนขนานนามให้เธอเป็นหญิงเหล็กแห่งวงการนกตัวน้อยๆที่โผบินด้วยการโอบอุ้มอุปการะของแฟนเพลงเสมอมาเกือบสามสิบปีจนมีวันนี้สำหรับเธอ นกน้อยอุไรพร
เกือบสามสิบที่ก้าวเข้ามาเป็นศิลปินจากเพลงรอรักจากเสียงพิณ เหมือนนกขมิ้นและเพลงนกจา กลอนดำคีรีภาพถ่ายวิญญาณรักฟังกันมาแสดงที่ไหนหลายฝ่ายเมตตา
นกน้อยอุไรพรจากเพลงคอยรักจากเสียงพิณนกตัวนี้ยังอบอุ่นในไอรักของแฟนเพลงเสมอมาชาวคณะเสียงอิสานวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำวงใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งมีผลงานมาตรฐานแน่นเปี้ยด้วยหางเครื่องนักดนตรีที่ถูกพัฒนาการเล่นการแสดงของหญิงเหล็กแห่งวงการหรือฉายาจอมทัพหญิงผู้เกรียงไกร
นางนางชะโอว่าจังทิ้งน้องน้อย น้ำตาปลอยโดยค่อยแค่สาวชาวดิน ต้องมาเต้นกินรำกินเป็นศิลปิน
อาบานิบีพี่มักบอเด อาบานิบีพี่มักบอเดชอบเพลงบอเด อาบานิบีพี่มักบอเด อาบานิบีพี่มักบอเดชอบเพลงบอเด
อาบานีบีพี่มักทะเด อาบานีบีพี่มักทะเดชอบเพลงทะเด
กลางเว้นกลางคืนยามบ่มีหยัง ตอนใดว่างๆน้องหาน้องเฮ ห้องเพลงอาบานิบีนี่เด เขาบอกว่าเสียงค่อยมีเสน่ห์ ชีโบชีเบก็เฮกันไปเรื่อยๆเฮลาเขาหาเจ้าเพลงอาบานิบี หนุ่มสาวไทยแลนด์คันเมนหัวใจวังเปล่ามาเฮามาห้องอาบานิบี อาบานิบีพี่มักบอเด อะบานิบีพี่มักบ่เดชอบเพลงบ่เดอะบานิบีพี่มักบ่เด พี่ชอบบ่เดคนที่ห้องเพลงอะบานิบี
ช่วงนี้นอ อาจบ่ฮอต ดอกว่าแต่เดิมที เขาทา ดังอีหลี อาบานีบี มันประยุกต์ ดีๆอย่างเพลงนี้มีลำมาผสมกลมกลืนฟังลื่นหูจาง
อาบานิบี ย้อนมาที่เอเชียอีกครั้ง กาละเป็นตาฟังเมื่อนางนี่นาหาลำมาเพิ่ม เชื่อมใส่กัน แล้วเต้นมันกว่าจังหวะเดิมๆด้านเพลงนั้นฝรั่งเขาเริ่มค่อยมีเสริมสังวาสลำละทำให้โจกลืมลืม โอ้หนุ่มบ้านนาฟังอาบานิบีแล้วพี่อย่าลืม อาบานิบีมารีไซเคิลเพลินดังฟังกันตรึม หาและชอบลืมลืมฟังแล้วหายเศร้าซึมสะบึมลายเด
อาบานีบีพี่มักเธอเด อาบานีบีพี่มักเธอเดชอบเพลงเธอเด อาบานีบีพี่มักเธอเด อาบานีบีพี่มักเธอเดชอบเพลงเธอเด
ยามใจซึมเศร้าเศร้าโศกหรือช้ำ เอามานั่งจำในเพลงอาบานิบี ฟังเพลงเบาๆคลายความเหงาเศร้าสอย ถึงใจบ่ย่อยอาบานิบี อาบานิบี ของน้องนี่เอ๋ยเอ๋ย เป็นของที่เจ้าอื่นบ่ทันมีเปิดดังๆแล้วฟังดีๆลีลาดนตรีม่วนซื่นหอแซว มาอีกแล้วอีกแล้วล่ะอาบานิบี หมอลำกำลังบูมเต็มที่พวกอาบานิบีได้สารตีลายเด้
อาบานีบีพี่มักเธอเด อะบานิบีพี่มักเธอเดชอบเพลงเธอเด อะบานิบีพี่มักเธอเด อะบานิบีพี่มักเธอเดชอบเพลงเธอเด
อาบาดีบีพี่ชอบบอเด ชอบผู้ห้องเพลงอาบาดีบีนี่แน่บ่เล
อาบาดีบีมักเดชอบเดชอบคนห้องเพลงอาบาดีบีนี่ลายเด
อาบาดีบีมักเดชอบเด ชอบเพลงบอกลำอาบาดีบีนี่ลายเด